เฮ้ย ฉันจะได้แต่งงานกับปีตาสักที มองหน้าฉันสิมองหน้าฉันให้ดี เป็นครั้งสุดท้ายแล้วพูดว่าพริตวี พริตวีจ๋า โชคดีนะ มาพูดสิ
ปล่อยฉันสิเดี๋ยวฉันจะสั่งสอนแกเอง แน่จริงก็ปล่อยฉันสิ
แกคิดว่าฉันโง่หรือไง <laughs>
เธอคือใครฮะ แล้วมาทำอะไรที่นี่ฮะ
ผมเออผมมาเพื่อเออ
อะไรอะไรเออ
ผมคิดว่าผมจะมาเอาแก้วเอาอะไรที่วางเรี่ยราดไปเก็บนะครับ
ไม่เห็นจะมีอะไรเรี่ยราดเลยนะ นี่มันห้องของเจ้าบ่าวนะ พวกเธอมาทำอะไรของเธอเนี่ยเจ้าบ่าวก็ไม่อยู่เนี่ยพวกเธอมาทำอะไรฮะแล้ว ตรงนี้มันมีอะไรนะ นี่ถอยไป
เมื่อไรนางบ้าชิสตี้จะออกจากชีวิตฉันไป ฉันต้องไปซ่อนตัวแล้ว ถ้าเกิดมันเจอฉันที่นี่ ฉันต้องโดนหยุดงานแต่งแน่
เออ เธอมาทำอะไรที่หลังเตียงแบบนี้ฮะ และไอ้คนพวกนั้นน่ะมันคือใครฮะ พวกมันเข้ามาได้ยังไงแล้วมาทำอะไรที่นี่ นี่อย่าว่าแต่เข้ามาเลย ไหนบอกฉันมาสิ ว่าเธอไปซ่อนหลังเตียงทำไมกัน นี่มันมีอะไรแปลกๆนะฉันว่า นี่มันอะไรกันฮะ อะไรนะฮะ เธอไปเก็บผ้ามาเหรอ แต่ว่าช่างเถอะนะ ฉันอยากจะคุยกับเธอหน่อยพริตวี ฉันก็เลยมาที่นี่นะ ฉันอยากจะบอกว่า ฉันรู้นะว่าหลวงพ่อน่ะแต่งเรื่องให้เธอปิดหน้าแล้วก็พูดไม่ได้ ฉันไม่เชื่อเลยแม้แต่นิดเดียว ถอดผ้าตรงหน้าได้แล้วนะ ถอดออกมาเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะได้เห็นหน้าตอนคุยกัน อืม โทษทีนะพริตวี ฉันเห็นหน้าเธอแล้ว โอ้ไม่สิ หลวงพ่อบอกว่าเธอจะซวย
ยายนี่ยังทำตัวปกติ แสดงว่า มันไม่ได้วางแผนกับไอ้คาราน แสดงว่าคารานจะแต่งงานกับปีตา แต่ว่าปีตาไม่รู้ตัว ไม่เป็นไรน้องสะใภ้ฉันน่ะมีตัวนำโชคในชีวิต ก็คือเธอ ฉันคงข้ามลางร้ายไปได้ถ้ามีเธออยู่
อ๋อเหรอ
ใช่ เพราะว่าฉันรักเธอไง เธอรู้ใช่ไหมล่ะ
แง่ล่ะพี่เขย ฉันก็รักเธอมากเหมือนกันนะ
ชิสตี้ไปทำดีกับไอ้ชั่วนั้นทำไมนะ ฉันโกรธทำไมกันเนี่ย ก็แง่ละสิ ก็นั่นมันอนาคตสามีปีตานี่นะ ชิสตี้อยากให้ปีตาแต่งงานกับมัน ชิสตี้ ตอนนี้ฉันเกลียดเธอแล้ว ฉันเกลียดเธอจริงๆ
ชิสตี้
ฮะ
ป้าซาร่าเขาเรียกน่ะ
โอเคเดี๋ยวตามไปนะ
อะ
นี่เดี๋ยว นี่พวกเธอยังยืนอยู่ทำไม ออกไปสิออกไป เจ้าบ่าวต้องการความเป็นส่วนตัวนะออกไปได้แล้ว เออนี่พริตวี ฉันจะไปแล้วนะเธอก็รีบไปด้วยล่ะปีตารอเธออยู่นะ
ฉันอยากแต่งงานกับปีตามากกว่าอะไร ฉันรอไม่ไหวแล้วไปสิไปเลยเดี๋ยวฉันตามไป เดี๋ยวฉันจะตามเธอไปนะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมอนาคตน้องสะใภ้ฉันพูดนะ ชิสตี้รักฉัน ชิสตี้อยากให้ฉันแต่งกับปีตาละ ฉันเนี่ยนะ อยากจะถ่ายทอดสด งานแต่งให้แกดูจริงๆมันคงสนุกมาก แต่ไม่เป็นไร ฉันจะแต่งงาน แล้วก็จะอัดภาพเอาไว้ ให้แกดูที่หลังไงแล้วหลังจากแต่งงานฉันจะเอามาให้แกดูโอเคนะฮะ เอาละ เอาอย่างนี้ แกนอนต่อไปเพราะว่าฉันจะต้องไปแล้วโอเค อืม หลับฝันดี bye bye <laughs> อืม แกนี่ดื้อจริงๆ
ริชับรู้ว่าคารานมาสวมรอยแต่งงานกับปีตาแทนพิทวีเขาก็เลยโกรธกำลังมาที่นี่เพื่อจะหยุดงานแต่งงานแต่ทำไมล่ะ ทำไมเขาต้องโกรธด้วยนะ นี่ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่น้องชายอยากแต่งงานก็ให้แต่งงานไปสิทำไมต้องโกรธด้วยนะในฐานะพี่ชายก็ควรเข้าข้างคารานด้วยซ้ำก็ควรจะยินดีกับคารานสิ แล้วจะโกรธทำไมนะ นี่ฉัน ฉันอยากจะบอกเขาว่าอย่ามายุ่งแต่จะทำยังไงดีนะทำไงเขาถึงจะฟังฉันล่ะ ถ้าเขาโกรธมาเมื่อไหร่ก็ยิ่งกว่าคารานซะอีกไม่ยอมฟังใครเลย ตอนนี้เขากำลังมาที่นี่เพื่อหยุดงานแต่งงานงั้นเราต้องไปหยุดเขาก่อนแล้วล่ะงานนี้
ไฟล์นี้มีชื่อนักเรียนทั้งหมดจากรุ่น สองพันสิบสอง แต่ไม่มีชื่อพริตวีเลยนะครับ
พริตวีไม่เกี่ยวกับสถาบันตำรวจมุมไบเลยนะครับ คุณคงเข้าใจว่าหมายความยังไงมันเป็นผู้ต้มตุ๋นนะครับ
พริตวี อุบัติเหตุ
พริตวีอุบัติเหตุเหรอ
พริตวี พริตวี
พ่อพริตวีทำร้ายพ่ออย่างนั้นเลยครับ ไอ้พริตวี
ได้ได้โปรดใจเย็นก่อนนะครับนอนลงก่อนนะครับใจเย็นก่อนนะ
หมอให้ผมไป ผมต้องไปครับ
ตอนนี้คุณจะไปไหนไม่ได้นะครับ
ผมรอไม่ได้แล้วหมอ
เข้าใจหน่อยนะครับนอนลงก่อนนะ
ฟังผมนะครับหมอผมต้องไป ให้ผมไปนะครับหมอ ผมต้องไปเดี๋ยวนี้
ไม่ครับอย่าดื้อนะครับฟังผมก่อนนะอย่าดื้อสินอนลงก่อนนะครับนอนก่อนนะ
ไม่ได้ผมไม่ได้ดื้อนะหมอ ฟังผม ฟังผมก่อนผมต้องไป
ใจเย็นๆนะครับพยาบาล ต้องให้ยาสลบเขาแล้วล่ะนอนลงนะครับนอนลงเร็วเข้าสิ
ผมต้องไปนะหมอทำอะไรเนี่ยผมโอเค
พยาบาลเร็วเข้า
ผมแค่จะไปก่อนนะ
ไว้ทีหลังนะครับอย่างน้อยก็พักผ่อนก่อนนะครับนี่เร็วเข้าพยาบาล
นี่ฟังผมก่อนสิหมอผมขอละ ผมขอละไม่ต้องวางยาอะไรผมทั้งนั้นถ้าอยากจะให้ผมอยู่ต่อ
ได้ครับได้
ผมจะอยู่ต่อแต่ว่าอย่าฉีดยา ห้ามฉีดยานะโอเคนะ
ได้ครับผมไม่ฉีดแล้วแต่ใจเย็นๆก่อนนะโอเคนะครับ
ผมปวดหัว ทำแผลแล้วพันผ้าให้ผมด้วยนะ
ผมรีบอยู่นะครับ
เราจะไปทันทีที่หมอทำแผลเสร็จ ไอ้พริตวีแกต้องชดใช้บาปที่แกก่อขึ้นแกจะต้องชดใช้ตลอดชีวิต แก แกเรียกตัวเองว่าพริตวีมาโฮตรา แต่พอกันทีแกปิดบังด้านชั่วของแกมานานแล้ว ไม่อีกแล้วฉันจะเปิดโปงแกเอง วันนี้ละฉันจะเปิดโปง หวังว่าไอ้สามีคงไม่เห็นฉันไม่งั้นมันต้องบอกความจริงกับปีตาและปีตาก็จะไม่แต่งกับฉันเราจะต้องซ่อนหน้าเอาไว้ขณะที่แต่งกับปีตา ถ้าเราแต่งงานกับปีตา เราจะต้องเล่นงานคนพวกนี้ให้หมดเลย
นี่พริตวีหายไปไหนมาลูก
โอ้แม่ครับเมื่อกี้ควันมันเยอะมากอะผมหายใจไม่ออก ก็เลยไปห้องน้ำมานะครับ
โทษทีนะลูกนะนี่แม่ลืมไปเลยว่าดาวน่ะมันไม่เข้าข้างลูกลูกก็เลยให้ทุกคนเห็นหน้าลูกหรือว่าคุยกับลูกไม่ได้น่ะ ถ้าลูกพูดเดี๋ยวดวงลูกจะเสื่อมเอา
โอ้โอ แสดงว่าคารานไปแต่งเรื่องว่าดวงไม่เข้าข้างเรา เก่งนะไอ้คารานแต่ตอนนี้ฉันจะพลิกเกม ฉันนี่แหละจะพลิกเกมของแก คอยดู ฉันไม่ยอมแน่นอน แม่ เออเอาอย่างนี้นะครับ บอกให้หลวงพ่อ เริ่มงานแต่งใหม่ตั้งแต่แรกผมพูดไม่ได้เพราะผมเนี่ยคุยกับใครแล้วจะดวงตก ผมพูดไม่ได้ช่วยไปบอกหลวงพ่อแทนผมหน่อยนะครับแม่
แสดงว่าแม่จะได้เห็นหน้าลูกเหรอ
อ๋อครับ
โอ้ยดีมากเลย งั้นแม่ขอถ่ายเซลฟี่หน่อยนะ
อืม อืม
ขอบคุณมากนะลูกอย่างน้อยก็ได้มีรูปคู่กับลูกในฐานะเจ้าบ่าวแล้วล่ะพริตวี รูปอื่นๆนะลูกปิดหน้าหมดเลยมันไม่ดีเลยนะน่ะ
เอาไปคุยกับหลวงพ่อให้หน่อยนะครับไป
นี่เดี๋ยวก่อน ลูกอยากจะเริ่มงานใหม่ตั้งแต่แรกเพราะใหญ่นั่นใช่ไหมฮะ เพื่อใหญ่เชอรีนของลูกนั่นน่ะ ยายนั่นน่ะมาที่นี่เพื่อที่จะมาหยุดงานแต่งงานของลูกแล้วก็เอาตำรวจมาด้วย ลูกจำไม่ได้เลยเหรอ แต่ว่าทำไม่สำเร็จโง่จริงๆเลย ตอนนี้แม่มั่นใจนะว่าลูกน่ะจะได้กำจัดยายผู้หญิงคนนั้นน่ะออกไปสักทีหนึ่งนะ ไปเร็วมาเถอะจ้ะ
ไปครับไป
ไปจ้ะ หลวงพ่อคะเริ่มพิธีตั้งแต่แรกใหม่เลยนะคะ
ไม่ไม่ได้หรอก คือเวลามันจะหมดแล้ว แต่ว่าที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือขอพรพระพิฆเนศก่อนที่เราจะจบพิธีด้วยพรของท่านงานจะจบได้โดยไม่มีอะไรขัดข้องเลย
พระเจ้าครับ ขอให้งานแต่งงานนี้จบเร็วๆทีเถอะเพราะว่าตั้งแต่เริ่มงานเราก็เจอแต่ปัญหาอะไรมากมายก็ไม่รู้ริชับกำลังมาแล้วเชอรินก็มาแล้ว หวังว่าจะไม่มีอะไรมาขัดอีกนะขอให้งานจบลงด้วยดีทีเถอะ ขอโทษทีนะครับ ฟังผมก่อนได้ไหม ผมพูดในฐานะหมอนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในสภาพที่ไปไหนไม่ได้
หมอครับผมเสียเวลาไม่ได้แล้วนะผมไม่มีเวลาผมจะต้องรีบไปถึงที่ก่อนขอโทษนะครับขอบคุณมาก
นี่เดี๋ยวฟังผมก่อนนะครับคุณครับ ดูชายแปลกหน้าคนนั้นสิ เขาพาคุณมาที่นี่จากจุดเกิดเหตุนะครับ อย่าทำให้เขาต้องเหนื่อยเปล่าสิ
นี่ครับเข้ามาแล้ว เออคุณโอเคนะครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับ
เออ
เอ่อขอบคุณที่ช่วยชีวิตผมเอาไว้ที่จริงแล้วคุณรีบพาผมมาที่นี่ให้ผมได้ปลอดภัยคุณทำแบบนี้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณ
เออไม่เป็นไรครับ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ คุณเป็นคนผิดเหรอหรือว่า คนอื่นที่ผิด
ไม่ไม่มีใครผิดนะครับไม่มีเลย ตอนนั้นนะผมเครียดมากก็เลยเสียสมาธินะครับ ผมพยายามโทรหาน้องชายผมก็เลยเสียสมาธิไปหน่อยก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
คือว่าผมเจอโทรศัพท์นี่ใกล้ตัวท่านแต่มันพังแล้ว
ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ขอบคุณอีกทีนะ
โอเคครับไม่เป็นไร
ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเนี่ยผมอาจจะตายแล้วก็ได้ ขอบคุณจริงๆ
เออครับ
ไปกันเถอะครับ
เดี๋ยว มันคือหน้าที่ของผมที่จะบอกว่าใครได้ไปไม่ได้ไป เออ
ตำรวจครับผมไม่ได้จะขัดข้องนะครับแต่อย่างที่บอก เขาไม่ผิดนะครับผมน่ะผิดเองทุกอย่าง ถ้ามีใครทำร้ายผม ผมคงจะต้องแจ้งความแน่นอน แต่ว่าเขาไม่ผิดจริงๆยังไงก็ตามมีคนหนึ่งที่ผิด
ใครล่ะ
พิทวีมาโฮตรา
ไหนดอกไม้ล่ะเราจะต้องใช้ดอกไม้ในการสาบานด้วยนะ
ช่างหัวดอกไม้สิฉันไม่สนดอกไม้หรอกรีบจบพิธีได้แล้ว
หลวงพ่อคะดอกไม้น่ะมันหมดแล้วเดี๋ยวฉันจะไปเอาให้ครับบูไหนเอาดอกไม้มาหน่อยสิ
โอเคเดี๋ยวผมจัดการให้
ไอ้คนโง่พวกนี้ แค่ไม่มีดอกไม้ทำเหมือนกับขาดอากาศ
เห็นไหมลูกชายฉันฉลาดแค่ไหนคุณบอกให้เอาดอกไม้เขาก็หามาได้อย่างไวเลย
ทั้งสองคนหลับตา แล้วก็พูดชื่อของเทพประจำตระกูลนะครับบูชาพวกท่านแล้วก็ขอพรจากพวกท่าน
โอ้พระเจ้า ให้ผม ได้แต่งกับปีตาเร็วๆหน่อยสิ ผมสาบาน ผมจะบูชาท่านแก้บนเป็นหมื่นๆเลย ปีตา คุณนี่เข้าใจยาก ผมก็จะลงโทษคุณ หรือว่ารักคุณดี แต่ช่างเถิดนะ ยังไงคุณก็สวยที่สุด
คุณตำรวจคะ เชอรีนคุรานาส่งคุณมาใช่ไหมคะเนี่ย นี่ฟังนะคะถ้าเชอรีนส่งมาฉันขอละค่ะเราไม่อยากจะรู้ว่าใครขโมยอะไรหรือว่าอะไรถูกขโมยไปอีกแล้วล่ะค่ะช่วยไปจบเรื่องแล้วก็ไปสืบข้างนอกเถอะนะคะลูกชายฉันไม่ได้แต่งงานสักทีหนึ่งฉันไม่อยากจะให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วล่ะค่ะฉันขอละค่ะช่วยไปทีเถอะนะคะ
ฉันคิดว่าริชับจะมาที่นี่เพื่อมาหยุดงานแต่งงาน แต่เขากลับส่งตำรวจมาเหรอ
คุณตำรวจคะ ถ้าเชอรีนแจ้งความอีกเชอรีนน่ะอาจจะทำไปเพราะว่าโกรธนะคะ เชอรีนไม่ได้สิ่งที่ต้องการคุณอาจจะไม่รู้แต่เชอรีนน่ะ ไม่อยากให้ปีตาแต่งงานนะคะ เชอรีนพยายามที่จะยกเลิกงานปีตาแต่ว่าเธอน่ะทำไม่สำเร็จนะคะ ไม่แน่ว่าเชอรีนอาจจะไปหาคุณแทนก็ได้แต่ว่าอย่าไปฟังเชอรีนเลยนะคะนั่นสะใภ้ของฉันเองฉันรู้จักเชอรีนดีฉันขอแล้วค่ะคุณตำรวจอย่าสร้างปัญหาให้กับปีตาอีกเลยนะคะฉันขอแล้วค่ะได้โปรดเถอะนะคะ
นี่ฟังนะครับ ผมรู้ว่าที่นี่กำลังจัดงานกัน ผมไม่อยากจะสร้างเรื่องหรอกแต่บอกมาหน่อยได้ไหมว่าพริตวีมโหตราคือใคร พวกเรามาเพื่อหาเขา